ก่อสร้างมาแล้วค่ะ
ก่อสร้างมาไซต์งานแล้ว ถึงเวลางานแล้ว โอ้โห นี่ตีลังกาตั้งด้วยนะ นี่ไซต์งานก่อสร้างของเราครับ ใหญ่มาก นี่มีเครนมาด้วยครับ โอ้นี่กำลังรอคนช่วยครับ ลงไม่ได้ครับ เกิดการระเบิดขึ้น นี่เบลลี่อะไรมาคะ
โจร
อุ้ยมีโจรด้วยเหรอ
BM and Porsche
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับ มีน้องเบลลี่มาด้วย
ใช่
แล้ววันนี้พวกเราจะมาทำ
รีวิวรถ
ว้าว นี่วันนี้พวกเราจะมารีวิวเซ็ตรถบรรทุกก่อสร้างใช่ไหมครับ โอ้โห นี่เขาบอกว่าเป็นครบเซ็ตในกล่องเดียวเลยนะ นี่ที่อาป้าเห็นมีอะไรบ้างครับ เป็นรถ ตู้คอนเทนเนอร์เนาะ แล้วก็ด้านในนี่มีรถโฟล์คลิฟต์ด้วย รถบดถนนบดดิน
ใช้คลิปแล้ว
รถตักดิน โอ้โห นี่มี truck ด้วยครับ รถบรรทุกอีกอันหนึ่งเหรอ แล้วก็อันนี้เป็นรถตักดินเหมือนกัน
ใช่
โอ้มีรถโม้ปูน นี่ก็รถโฟล์คลิฟต์
ที่ป้า
นี่มีเหมือนเป็นเลโก้คนก่อสร้างด้วยนะ ว้าว นี่แล้วที่สุดยอดคือ นี่ มีเครนครับ ใหญ่มาก
มีคนด้วย
โอ้ ไหนขอดูกล่องอีกด้านหนึ่งหน่อยครับ
มีนี่
ไหน โอ้ นี่
เป็นซึ
อ๋อ นี่พอเป็นรถแบบที่เขายังไม่ได้แบกออกมาที่ตู้คอนเทนเนอร์นะ มันก็เป็นรถ รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เลย โอ้โห เยอะมากครับ นี่อุปกรณ์ที่เขามีให้เราเหรอเนี่ย เนี่ยมีรถใหญ่1คัน
ใช่
แล้วก็รถตักดินนี่2คัน
มีรถเครนมีเครนให้อีกด้วย
มีโฟล์คลิฟต์ด้วย รถโม้ปูน
มี
รถบรรทุก แล้วก็รถบดดิน
แล้วก็มีแบบ
ให้หมดหรือเปล่า
ให้หมดนี่เลยเหรอโอ้โห มันเยอะมากเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่เหรอ ใช่แหละ ใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราต้องมาแกะกันดูมึง แต่ว่าถ้า ให้หมดนี่นะ คือเยอะมากเลยนะ แล้วดูกล่องเขาไม่ค่อยใหญ่นะ เนี่ยแล้วก็มีเครนอีก โอ้โห กล่องนี้มันจะใส่ได้หมดเลยครับ เฮ้ย นี่ ตรงนี้มีนี่ด้วยอ่ะ อ๋อ นี่เขาบอกว่ากางออกมาเหมือนแบบยึดฐานล้อไว้ นี่ โอ้ เขาบอกว่ามีกดปุ่มเสียงเพลงอะไรพวกนี้ด้วยเหรอ น่าจะใส่ฐานได้ด้วยนะ โอ้โห เจ๋งมากเลย โอเค เดี๋ยวเราลองมาแกะเจ้ารถบรรทุก เซ็ตรถบรรทุกก่อสร้างกันดูเลยครับ
ไปกันเลย
ว่ามันจะเยอะขนาดไหน โอ้ ว้าว นี่พี่เบมแกะกล่องออกมาแล้วครับ ไหนเอาออกมาทีละชิ้นเลย โอ้มันน่าจะต้องมาคอยประกอบด้วยนะ
โอ้ดูดิ
โอ้ นี่เครนครับ อุ้ย มีเครนให้จริงด้วย อันนี้ฐานเครนไง ฐานเครน
นี่ ใส่แบบนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบเนี่ย
เดี๋ยวเข้ามาประกอบ
เดี๋ยวเราเอาออกมาแต่ละอย่างก่อนว่ามีอะไรบ้าง
อุ๊ยน่าจะ
อุ้ยเนี่ยรถอะไรครับอ๋อนี่หัวรถบรรทุก
เป็นเหล็กหรือว่าเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกนะแต่ว่าพลาสติกแข็งมากเลยอะแบบแข็งแรงดีอะ โอ้นี่ปอร์เช่เอาตู้คอนเทนเนอร์ออกมาแล้วครับ อุ้ยข้างในหนักๆว้าวข้างในหนักๆมีของแน่นอนครับหนักๆอย่างนี้
มาดู
หรอ
นี่อันนี้อะไร อุ้ยนี่ปอร์เช่ไอ้ไม่ใช่ปอร์เช่เบลลี่ประกอบเครนขึ้นมาเสาหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบ นี่อันนี้เป็น ตัวกั้นเขตก่อสร้างเนาะ โอ้หลายอย่างเหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยวเราต้องมาดูครับดูดิชิ้นส่วนกระจัดกระจายหมดแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบทยอยประกอบกันดูแล้วกันครับว่ามีอะไรให้เราบ้าง นี่เราก็ได้ประกอบอุปกรณ์ทุกอย่างเข้าที่หมดแล้วนะครับนี่เครนก็ประกอบเรียบร้อยแล้วเครนคือแบบ ของเขาแข็งแรงมากเลยนะ เป็นพลาสติกนะแต่ว่าพลาสติกแข็งอ่ะพลาสติกหนาเลยครับ นี่และตัวนี้หมุนรอกได้ด้วยใช่ไหมพี่เบมไหนหมุนให้ดูหน่อยครับนี่รอกอยู่ตรงนี้นะ มีเสียงแก๊กแก๊กอู้นี่เขาปล่อยลงมาแล้วครับ
แล้วก็เอาขึ้น
เอาขึ้นหน่อย ว้าวโอ้ตัวนี้ก็ปรับเงยได้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วมันจะล็อกไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนเดี๋ยวป๊าลองดันหน่อยนะ
มันไม่ล็อก
ล็อกปะ
ไม่ล็อก
ไม่หรอก
มันไอตัวนี้มันดันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเอาตัวนี้ออกก่อน เอาออกหน่อยครับพี่เบม แล้วไหนลองเอาขึ้น เนี่ยล็อกนะ แต่ถ้าเกิดเราเสียบไว้อะมันจะไม่ล็อกเนาะ นี่เราก็ปรับลงมา
นี่มีอันนี้ด้วย
แต่ตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับมันไม่มีข้ออันนี้เหมือนตัวถ่วงน้ำหนักเนี่ยลูกปูนอ่ะถ้าเป็นของจริงอะครับ
นี่มีอันนี้ด้วย
นี่เท่มากเลยครับนี่
อันนี้หมุนได้ด้วย นี่ประมาณ
หมุนได้ใช่ไหมอ๋อนี่โอ้โหแต่ต้องจับฐานด้วยนะ ไม่งั้นฐานจะหมุนตามนะครับ นี่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเราติดสติกเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะป้ายต่างๆกันพื้นที่หวงห้ามครับนี่เขต warning พื้นที่หวงห้ามนะครับห้ามเข้าอันตราย
อันนี้ไฟแดงอันนี้ไฟ เหลืองดิ
มีไฟเหลืองไฟแดงไฟเขียวด้วยนี่แล้วก็มีคนนะครับคนงานก่อสร้าง นี่แล้วก็มีนี่ด้วยรถ เข็นดินเข็นทรายอะครับมีจอบมีเสียมพวกนี้ด้วยนะ นี่แล้วก็พระเอกของเราครับรถบรรทุก นี่แล้วเดี๋ยวเรายังไม่ได้เปิดอันนี้ดูนะเราจะมาดูไปพร้อมกันเลยมาเปิดเลยครับมาให้อามาเปิดแล้วกัน
ใช่
ดูว่าข้างในจะเป็นรถอะไรบ้าง โอ้โห นี่ทั้งหมด6คันเลยนะ6คันเล็ก
ใช่
นี่แล้วตรงนี้เขาเป็นรางด้วยอ่ะเฮ้ยโอ้โหสวยมาก
วิสวย
พลาสติกเขาหนาดีอ่ะแข็งแรงดีไหนแกะออกมาทีละคันเลยครับ ตรงตามกล่องหรือเปล่า
เขาให้ตรงตามกล่องจริง
นี่ อันนี้คือรถบดดินนะรถบดถนน แล้วก็ที่พี่เบมนี่เป็นรถ
ยก
ตักดิน
นี่มันค้างด้วย
นี่อันนี้เป็นรถโม้ปูนโอ้โห
รถตักรถตัก
สีเหลืองหมดเลยนี่คันนี้ก็เป็นรถตักดินเหมือนกันนะครับ
นี่ต้องนี่ให้ป๊าป๊า
รถแบ็คโฮ
อันนี้รถดันรถดัน
อันนี้รถโฟล์คลิฟต์ไง
นะ
นี่แล้วอีกคันหนึ่งนี่รถบรรทุกรถเททรายครับโอ้โห
อุ้ย ป๊าป๊าดูนั้น
ไหน เฮ้ยเลื่อนได้ด้วยอ่ะโอ้โหเจ๋งมากเลยอ่ะ
นี่ อันนี้ก็เลื่อนได้
นี่อันนี้ก็แบบโยกได้หมดเลยนะ
อันนี้ก็เลื่อนได้
โอ้โหเจ๋งมากครับ
อันนี้ก็เลื่อนได้ อันนี้ตัวนี้จะเลื่อนได้
โอ้โหหลายคันมากแย่งกันเล่นแล้ว เฮ้ยป๊าป๊าว่ามันแข็งแรงมากเลยนะ
ได้ด้วย
อันนี้ป๊าป๊าสั่งมาจาก Shopee นะ กล่องละ490เองอะแต่ดูแบบคุ้มค่ามากเลย
ใช่
นี่แล้วอันเนี้ยรถหัวรถบรรทุกอะ เขามีปุ่มให้กดเพลงด้วยนะ นี่ตรงนี้ใส่ถ่านครับเดี๋ยวเราให้หม่าม้าใส่ถ่านดูว่ามีเสียงอะไรบ้างนี่เดี๋ยวม้าใส่ถ่านอันนี้หน่อยครับ
ได้
นี่รถเราใส่ถ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
หม่าม้าสาธิตการเล่นเลยมีอะไรบ้างครับ
นี่อันนี้บทกวี จะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
อันนี้คือบทกวีใช่ไหม
ใช่อันนี้ที่สองคือนิทานนะ เห็นปะ
อันนี้นิทาน
ใช่
ต่อไปเลยครับ อันนี้คือเพลง
ใช่
ด้วย
ใช่ค่ะ
ร้านสุดท้าย
นี่ เสียงสตาร์ทเครื่องโอ
โอ้เป็นเสียงส้ตาร์ทเครื่องนี่
ใช่
รถเขามีไฟด้วยนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่พอประกอบออกมาแล้วสวยมากเลยครับ
เฮ้ยมีไฟนะเนี่ยไปดูดิเห็นปะ
มันมีไฟอยู่นะ
ไฟแดงด้วย
แต่เขาไม่มีไฟหน้ารถเนาะมีไฟแค่ตัวในตัวรถ
ไหนไหน อ๋อใช่ตรงนี้มันไม่มีนี่ไงปะมีแดงนี่อย่างเดียว
นี่แล้วตรงนี้เรากางออกมาได้ด้วยนะ
ไหนตรงไหน
นี
อ๋อใช่ใช่สองข้างเลยใช่ป่ะยึดไง
่ สองฝั่งเลยครับ
สองฝั่งเลยเนี่ยเห็นป่ะ
นี่ นี่แบะออกมาเลยครับมันจะเป็นรางนะตะกี้ที่เราแกะตอนแรก
อ่า
ว้าว
อันนี้ก็ปล่อยเอ๊ะเราทำอะไรได้เฮ้ยแบบว่ามึงเด้งได้ด้วยนี่คืออะไร
เปิดโอ้ โห ที่ดีดเหรอที่ดีดรถปะ
ที่ดีดใช่ป่ะ
มาดู
เอาใหม่อย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้นั้นเลื่อน
เอาดู มันเลื่อนเอาคันไหน อย่าเพิ่งดิ
ไหนดีดยังไงครับ
ให้
โอ้
ว้าว
พุ่งไปเลย
โอเคเบลลี่ค่ะ เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองเอ้ย
มันไหลมันไหล
มันไหลมันไหลอย่าเพิ่งนะอย่าดูว่าอยู่เฉยๆกันให้อยู่เฉยๆก่อนเอ๊ะให้มันอยู่เฉยๆก่อน
ยิง
โอ
โอ้พุ่งไปเลย
้
นี่เขาเป็นลานจอดรถเลยนะเนี่ย
ใช่
parking นี่ parking ครับนี่เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะ
อ่า ใช่เอ๊ะมีป่ะมีป่ะ
แต่เขาไม่มีเฮลิคอปเตอร์แถมมานะ
อ๋อ
มีแต่รถครับ อ๋ออันนี้คือแบบ เป็นรถบรรทุกแล้วก็รถรางได้ด้วย อุ้ยโอ้โหดูพี่เบม เอาเครนยกนี่แหละครับรถโฟล์คลิฟต์ขึ้นไป เดี๋ยวตกลงมารถพังเลยนะ
เล่นได้ทางครอบครัวเนี่ย
นี่เล่นแบบเด็กๆน่าจะชอบมากเลยครับคือแบบครบเซ็ตรถก่อสร้างเลยอะ
นี่อยู่ไหนอ่ะ
มาเดี๋ยวเราเอารถเนี่ยไปเล่นที่พื้นข้างล่างกันดีกว่าครับเพราะมันต้องใช้พื้นที่หน่อย
ได้เลยค่ะ
รถบรรทุกก่อสร้างมาแล้วค่ะ
โอ้รถบรรทุกก่อสร้างมาไซต์งานแล้ว เอารถ เตรียมก่อสร้างกันได้แล้ว
นี่ เตรียมก่อสร้างเลย
โอ้โหนี่มาเป็นเซตแล้วครับ
นี่เอารางมาต่อเลย
โอ้มีรางเนินให้รถบรรทุกลงด้วยนะ ว้าวนี่โอ้โหนี่เราเอาสนามมาวางด้วยนะครับ
เปิดประตูให้หน่อยครับ
นี่ไซต์งานก่อสร้างของเราครับยิ่งใหญ่มากนี่มีเครนมาด้วยครับ นี่รถคันนี้ไปบดถนนแล้วครับโอ้โหครับคนแล้วครับปอเช่ นี่อันนี้รถอะไรครับรถโม้ปูนครับรถโม้ปูนไปประจำตำแหน่ง โฟล์คลิฟต์โฟล์คลิฟต์ โฟล์คลิฟต์มายกอะไรครับ
ต้องมายกถังอันนี้ให้
โอ้โหทับกี้รถโฟล์คลิฟต์กระโดดขึ้นไปได้ด้วยครับ นี่ ว้าวนี่
ปี
ปอเช่หมุนเครนหน่อยไหมครับ หมุนเครนนี่มีพนักงานอยู่ข้างบนนะครับ
เราจะทำการ
นี่เราต้องเกี่ยวอะไรหน่อยไหม เราต้องเกี่ยวของอะไรขึ้นไปหน่อยไหมครับ
ครับ
จริงๆเขาน่าจะมีแถบตัวนี้เนาะถังโม่ปูนน่ะถังเทปูนให้ นี่รถลงหมดยังครับโอ้โหนี่จะลงแบบดีดเลยครับ
เรากำลัง
รถตักดินคว่ำ <laughs> นี่เอารถ truck โอ้โหตีลังกาเลยครับรถ
โอ้พอตีลังกา
truck นี่ไปเลยครับเข้าทำงาน
มีอาจารย์ด้วย มีอาจารย์
รถตักดินจะลงยากกว่านะ
อ่า
นี่เหลืออีกคันนึงรถตักดินคันนี้พี่เบม
มีอาจารย์ได้
เข้าสายงานได้แล้วครับถึงเวลางานแล้วโอ้โห
โอ้ย
มีตีลังกาตั้งด้วยนะ โอ้โหตรงนี้เป็น
รถบรรทุกยักษ์ไปแล้วครับ
ตำแหน่งอะไรครับปอเช่
โอเช่ทำอะไรคะ
ตำแหน่ง
โม่ดิน นี่ตรงนี้เป็นจุดจอดเฮลิคอปเตอร์นะไม่มีเฮลิคอปเตอร์มาเลยครับวันนี้
ใช่ไหม อื
นี่เข้าไซต์งานกันก่อน โอ
ตักข้องนี่คนร้ายนี่คนร้าย
นี่โอ้ตอนนี้รถตักดินกำลังตักอะไรอยู่นะครับ
ตักหิน
ตักหินลงรถทักนะครับเพื่อที่จะไปส่งอีกไซต์งานหนึ่งนะครับ โอ้โห
ถ้าทำเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นสะพานช่วยช่วยช่วย
โอ้ นี่มีรถตักอีกคันหนึ่งมาช่วยครับมือบังหมดแล้วครับมองไม่เห็นแล้วครับ
เทของเทของ
โอ้โหตักใส่แล้วก็เททิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องไปไหนนะครับวันนี้
ตักใส่ ตักใส่ เงี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดประตูทางให้หน่อยครับหูครับ
โอ้โหทำไมที่กั้นมันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย นี่เดี๋ยวรถ
เท
ตู้คอนเทนเนอร์นี้ต้องไปรับงานต่อหรือเปล่าครับคันนี้ ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
อุ้ยนี่นะโจร
นี่เรามาดูไซต์งานตรงนี้กันก่อนว่าเขากำลังมุ่งมั่นทำอะไรกันอยู่
ตอนนี้ อันนี้คือแก๊สพิษที่มันหล่นลงมาตู้
โอ้โหแล้วมันไปอยู่ข้างบนได้ไงครับ
แต่แล้ววางแก๊สนี้
เนี่ยจริงๆอ่ะป้าว่ามันน่าจะมีเนี่ย ตัวถังเทปูนนะ
มาแล้ว
จะได้มีที่เกี่ยว นี่เบลลี่อะไรมาคะ
โจร
อุ้ยมีโจรด้วยเหรอ โอ้โหโจรมาได้ไงที่ไซต์งานนี้เดี๋ยวต้องเรียกตำรวจมาแล้วนะมาจับเบลลี่เลย
นี้นะครับรถบดนะครับ ไปชนถังไฟมันเลยระเบิด
โอ้ตอนนี้ไซต์งานเกิดการระเบิดแล้วครับ
เกิดการผิดพลาดของรถ
โอ้โห นี่รถแท็กซี่มารับคนแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วรถแท็กซี่เบลลี่มาแล้วโอ้นี่รถดับเพลิงมาแล้วครับโอ้โหมารวดเร็วทันใจมาก เกิดการระเบิดนะครับวันนี้
รถแท็กซี่มาแล้ว
โอ้โหรถแท็กซี่มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ
ตอนนี้เราต้อง
รถดับเพลิงมีคันเดียวเหรอครับ
มีอีกครับตอนนี้รถ
มาเลยครับมาเลยโอ้โหรถดับเพลิง3คันแล้วครับ นี่อันนี้โอ้อันนี้กำลังรอคนช่วยครับลงไม่ได้ครับเกิดการระเบิดขึ้น
Oh my god.
มีเฮลิคอปเตอร์ไหมเฮลิคอปเตอร์ โอ้โหเฮลิคอปเตอร์เรามือหยิบเข้าไปแล้ว นี่ตะกี้กำลังจะมีลิฟต์ยกขึ้นไปช่วยนะครับแต่เรามีมือหยิบไปช่วยครับโอ้โห สุดยอดเลยครับเบลลี่ ดับไฟเสร็จยังดับไฟเสร็จยังครับ
นี่ ช่วยคนก่อนไม่งั้นคนจะตาย
นี่
วีหรอวีหรอ
ช่วยคนนี้ด้วย
โอ้โหโอ้โห
โจร
อันนั้นโจรครับ เสร็จยังเสร็จยังโอ้โห เลยครับทิ้งกระโบะเลย โอ้โหนี่เดี๋ยวเราให้น้องๆเล่นไซต์งานก่อสร้างกันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ยังไงคลิปนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะยังไงขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BM and Porsche นะคะไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย